ไปครับสุ่มต่อ อุ้ย อุ้ย skin ไหนวะ อ้ากูได้ อะไรครับเนี่ย โอ้ my gosh สอนซื้อ ไอ ดี Free Fire ลดราคาพิเศษเหลือเพียง เก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ต้องรอเวลานะครับผม เปิดขายแล้วซื้อเลย เดี๋ยวเราไปลองเข้ากันครับ มีหมัดจริงๆด้วยทุกคน อันนี้เป็น ไอ ดี หมัดนะครับ ใครไวใครได้นะครับผม เว็บลดราคาวันละหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และมีบริการเติมเพชร Free Fire เพียงใช้ ยู ไอ ดี มีรหัส Free Fire ขายและปล่อยเช่าด้วย เว็บนี้ถูกมากๆ เพจร้านมีแจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีให้ด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ Apocalyptic อาวุธทำลายล้างวันสิ้นโลกกลับมาแล้วทุกคน เออ ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับสกินปืน อีโว ตัวนี้ก็ อันนี้ก็มาเติมถึงขั้นรับไอเทมฟรีกันไปก่อนเลย ก็จะมีรถ มีกระเป๋า มีอะไรต่างๆ เหลือ ice wall ที่ผมยังเติมไม่ถึงนะทุกคน เราจะมาสุ่มกันในงบ หนึ่งพัน เพชรกันก่อน เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย หนึ่งครั้งอยู่ที่ สิบห้า เพชรนะครับ แล้วก็ สิบ ครั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีการันตีสกินถาวรทุกๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้งด้วย สีแดงจะใช้เยอะสุดเลย สีขาว สามสี่เก้า สีเขียว สามเก้าเก้า นะครับ สี สีเหลือง สีเหลืองหรือสีส้มเนี่ยแหละ สี่สี่เก้า แล้วก็สีแดง สี่เก้าเก้า ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันดูนะ ไป let's go หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรแรกครับ สี่มา โอ้ย หนึ่ง เฮ้ย สองละ ส่วนใหญ่มันจะไปลงที่หนึ่งนะทุกคน เห็นปะ เนี่ย มีอยู่ยี่สิบเองนะ เฮ้ย สามมาแล้วว่ะ สองว่ะ อุ้ย มันลงสิบโทเค็นแล้วทุกคน มีแวว มีแวว ใครที่หมดกันไปกี่เพชรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคน โอ้ย มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบหก ได้เยอะมาจากเมื่อกี้อยู่นะ ก็สุ่มยาวๆกันไปนะ แต่ก็มีโอกาสที่เราจะได้สกินปืนในนี้เลย โอ้ย ยังไม่มีอะไรเลยเลย มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน กดข้ามเลยดีไหมอ่ะ เผื่อแบบจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลา แต่ส่วนใหญ่กดข้ามมันจะแบบได้เกลือๆหน่อยนะ ที่ผมสังเกตเนี่ย แบบกดแบบไม่ต้องข้ามคือมันจะได้ดีกว่า ผมจะลองดู เราเหลืออยู่สามร้อยกว่าเพชรแล้ว ป้าบ ป้าบ มันก็พอๆกันอะแต่ว่า มันก็เยอะกว่าจริงๆแหละ นั่นแหละ เออ ทุกคน ใครคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ กดข้ามก็ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โทเค็นแล้วเนี่ย อันเนี้ย เหลือรอบสุดท้ายละ ป้าบ เรียบร้อย เกลือแดก หนึ่งพันเพชรเราได้โทเค็นมาหนึ่งร้อยหกสิบสามอันนะ ซึ่งแลกหาอะไรไม่ได้เลยทุกคน เดี๋ยวผมไปเติมเพิ่มอีกสักหกร้อยเพชรละกันนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเติมเพิ่มกันเลย ก็ได้ทำการเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมีอยู่หกร้อยแปดสิบสามเพชรนะ เดี๋ยวเราก็จะสุ่มหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรแลกกันไปเลย ไป let's go อ่านานาจะได้แลกไหมเอ่ย หรือว่าหมดตามการันตี ผมก็ไม่แน่ใจ สอง สอง ฮะ อุ้ย ได้แล้ววะทุกคน อุ้ย โอ้ย อ้า ทุกคน ได้อันนี้เฉยครับ อุ้ย ได้ตัวหัวสุดเลย จะได้ก็ได้ จะเกลือก็เกลือนะ เกม Free Fire นี่ทุกคน สภาพก็จะประมาณนี้เลย โอเค พอพอไม่สุ่มแล้วทุกคน นี่ ได้จริงๆนะทุกคน เนี่ย โทเค็นเขามีอยู่ร้อยแปดสิบสี่ ได้สีแดงมาเลย เย็ดเคอย่างตึง สิบอันดับสุดโหดเลยทุกคน แล้วเหลือเพชรอีกห้าร้อยกว่าๆสามารถไปสุ่มกิจกรรมอื่นได้เลยนั้นเนี่ย เราไปดูดีกว่าเปิดลูกซอง ลูกซองอยู่ไหน นี่ไงทุกคน อัตรายิงสองความเร็วโหลดหนึ่ง ลบแมกกาซีน เย็ดเค ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะได้นะ เกินไปครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ บ๊ายบาย